นักร้องดังในตำนานพี่น้องร้องเพลงอ๊ะอายสกุณาภรณ์นักร้องดังระดับแบบยอดวิวร้อยล้านพันล้านเลยเอา
ค่ะ แมนค่ะ ก็คือไม่มีใครไม่รู้จักนักร้องท่านนี้
ค่ะ
แล้วคือน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
นักร้องร้อยล้านพันล้านอีหลียอดวิวเพลงแต่ละเพลงทั้งสองร้อยล้านแน่ร้อยล้านสามร้อยล้าน
อ่า ค่ะ
แล้วได้มีการร้องสดๆให้กับครูเพลงระดับประเทศอีก
ใช่ ก็คือเป็นนักแต่งเพลงเป็นครูเพลงที่แบบ โอ้พี่น้องขาเลิศ
เลิศ
แล้วคือรู้สึกว่าเพลงของน้องเนาะใจสอบบนเกาะนาคีคือเพลงล่าสุดเนาะคือแบบมาไกลมาดังคนรู้จักทั่วทิศเลยสำหรับเพลงนี้นั่นเองเนาะ
ค่ะ แม่นบ่ บ่คิดว่าเพลงนี้สิขนาดนี้เพราะว่าเราก็เคยบอกมาก่อนแล้วว่าเป็นเพลงที่แจ้งเกิดค่ายเพลงแจ้งเกิดแบบน้องมากๆแจ้งเกิดในหลายๆแวดวงบ่แม่นแต่ในแวดวงหมอลำ
อืม ค่ะ แมน ค่ะ อืม
เพลงใจเสาะบนเกาะนาคีเลยเนาะเพลงล่าสุดของน้องเป็นจั่งใดไปเช็กยอดวิวตอนนี้ก่อน
ใช่ ค่ะ พี่น้องคะสมการรอคอยสมการที่แฟนคลับแต่ละคน ทุ่มเททุ่มเวลามาปั่นวิวให้อีหลาจนตอนนี้ล่าสุดสามล้านหกหมื่นหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบวิวแล้วป๊าดเป็นจังไดล่ะ
อืม โอ้ สุดยอดมากออกเพลงมา
อ่า
ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมตอนนี้ก็ประมาณสองเดือนสามเดือนพี่น้องสองเดือนกว่าๆป๊าด
อืม ค่ะ สองเดือนกว่า ค่ะ คือมันสุดยอดเนาะสุดจริงๆ
คือ เพลงนี้นี่มันเป็นเพลงที่แบบใจซอบนเกาะนาคีนี่เป็นเพลงที่ตำนานสำหรับน้องมากๆแล้วก็เป็นฉายาให้น้องอายสกุณาภรณ์เลยก็ว่าได้
แม่ นาคีน้อยเนาะแล้วทีนี้น่ะได้ยินว่าแฟนคลับแต่ละคนคือเป็นตั้งเป้าไว้ว่าอ่าเพลงนี้อ่ะอยากจะให้ถึงสามล้านวิวก่อนเปิดฤดูกาลอ่าแฟนคลับคือพูดคุยกันนั่นแหละว่าอยากจะให้มันสามล้านวิวแบบเซอร์ไพรส์น้องแบบเป็นกำลังใจให้น้องในอ่าในยอดวิวนี้ว่าเออ
ค่ะ ค่ะ ในการเอ่อทำงานด้วย
ใช่แล้วล่าสุดก็คือได้จริงๆค่ะพี่น้องค่ะสุดยอดคือจะเข้าว่าต้นคลิปอะเนาะหลายคนหูจักเพลงนี้ล่ะคือหลากหลายคนมากๆ
ได้อีหลี ค่ะ
แล้วเราได้ไปฟังคลิปที่ว่า อ่าอันนั้นแหละ ศิลปินเนาะ
ศิลปินนะคะศิลปินท่านนี้ก็คือนี่แหละคุณแม่สิริพร
อืม สิริพรอำไพพงษ์นั่นเอง
อำไพพงษ์ คือยอดวิวเพิ่นแต่ละเพลงเนาะที่เฮาเว้ามาน่ะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเนาะๆเลยเพลงที่ว่าแบบสองร้อยล้านวิวเมียบ่ได้แต่งก่อนคนนอกใจเว้ามาสมัยตะกี้ว่าไผบ่รู้จักเพลงนี้
อืม ค่ะ อืม อืม แมน
อ่า
คือเลิศคือปังแห้ง
ได้ร้องให้คุณครูสลาเพิ่นรู้
สลาฟังอืม
ฟัง
เลิศแต่เชื่อว่าแฟนคลับหลายท่านหลายคนคงจะได้เห็นคลิปนี้แล้ว แต่ก็ดูอีกครั้งได้พี่น้องคะว่าเขาเห็นเขาแบบรู้สึกว่า
ค่ะ ตื้นตันแล้วก็ดีใจแทนน้องเพราะว่าเออ
เอ อ ใช่ที่แบบเออมาไกลขนาดนี้เนาะที่อ่าบุคลากรทางอ่านักแต่งเพลงทางอ่าสายหมอลำสายนักร้องน่ะหูจักน้องหลายปานนี้หูจักน้องเยอะปานนี้อะไรทำนองนี้นั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวเข้านะคะ
แม่น
จะเปิดคลิปนั่นเองสำหรับช่วงวินาทีนะคะ ที่คุณแม่สิริพรอำไพพงษ์เนาะได้ทำการร้องเพลงของน้องอาอายสกุณพรให้ฟังอ่าพี่น้องคะนี่เลย
ฟังจากข่าวค่ะพี่น้อง
อ่า
กลับมาล่ำ ไปหาเก็บแบบข้างล่างครับ
เสียงลมวยวยดังตะคอยอ้อยในภู สากุณาเอิ้นคูใบไม้ฟูหล่นร่วง บ่มีนาทีเอิ้นเอาพี่เป็นคำทวงหรือไปปีพวงไปสามพวงคนใหม่แล้ว
ไม่ไปว่าจะได้คือไปด้วย เสียงคือสีที่ว่าไง
คุยเรื่องอยู่
ก่อน
อ๋อของน้องตาอ่าย
ก่อน
อ่านี่เอง แล้วเสียงที่แม่ร้องก็คือเป็นเอกลักษณ์มาก
แม่นค่ะแล้ว
ใช่
ทางครูสลาก็บอกว่าเอาม่วนตัวล่ะเพิ่นว่าสิตอนสุดท้ายม่วน่เนาะเพิ่นว่าก็คือ
เออ แม
คือแบบจั่งใดล่ะ แม่สิริพรเลือกที่จะเอาเพลงเนี้ยน่ะมาร้องให้คุณครูสลาฟัง
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นเพลงที่ใหม่ออกมาใหม่ทั้งบ่ฮอดบ่จักเดือนและเป็นเพลงของเด็กน้อยผู้หนึ่งที่จะค่ายเพลงเล็กๆน้อยๆอะ
ใช่ แม่น ค่ะ
เพิ่นสามารถเลือกมาแบบก่อนลำในประเทศไทยมีเป็นพันก่อนสามารถเลือกมาร้องได้ทำไมต้องเอาเพลงน้อง
แม่น ใช่ไหมเออ
แม่นบ่ล่ะ
เลิศแฮงพี่น้องคะแล้วแฟนคลับแต่ละคนเนี่ยมาอ่านคอมเมนต์ให้ฟังว่าอย่างไรบ้าง หลังจากที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วเนาะแล้วคนก็ว่าป๊าดเสียงมวลคักนี่แหละที่หนึ่งดวงใจอ่าเสียงมวลหลาย
ค่ะ
เพลงน้องอายสุวรรณพรคือเสียงเพราะมากเนี่ยค่ะ แบบเพลงของน้องนะเพราะมากเลยที่ใครเอามาร้องก็คือ พี่น้องคะอ่ะสาวเนยบอกให้แฟนคลับอืม
บีเอ่อ บีภูมิรินทร์
อาจารย์แต่งเพลงเลยเนาะ
ได้แวะเวียนมาคอมเมนต์เพราะว่าเพิ่นเป็นคนแต่งเพลงนี้เพิ่นก็สิภูมิใจคือกันที่ทางคุณแม่สิริพรเลือกเพลงเพิ่นมา
อืม ค่ะเพิ่นมาจังใด
เพิ่นบอกว่า บุญลูกหลายเด้แม่นางร้องเพลงลูกแต่งครับ
อ่า
เห็นไหม คือบุญอาจารย์บิ๊กด้วยบุญน้องอายด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะ
บุญหูเฮาคือกันที่ได้ยิน
อืม
ระดับแบบ บรมครูของนักร้องลูกทุ่งเลย
อืม
มาร้องเพลงของน้องอาอาย
ค่ะ อืมแล้วคนก็ว่าโอ้โหแม่น้ำเสียงแม่คือ
อืม
หาคนเลียนแบบเสียงแบบนี้ไม่ได้เลยหนึ่งเดียวในโลกอ่ะอยากให้ครูสลาพบกับอาอายมากเลย
ค่ะ
อยากให้อาอายร้องเพลงให้ครูสลาฟังเออพี่น้องค่ะ อันนี้คือไม่แน่ ถ้าแบบว่าโลกโซเชียลนะถ้าแบบว่าเออมันหมอเจาะหรือมันดังมันดันฟีดขึ้นมา
เนาะ มัน แมน น้องสามารถดังได้กว่านี้ไปอีกจักหน่อยเพราะว่าครูสลากะเป็นกรรมการหลายๆรายการที่แบบเป็นรายการร้องเพลง
อืม อืม ค่ะ
จั่งใดก็ท่าลุ้นกันต่อไป
ต้องรอลุ้นเราก็ลุ้นเหมือนกันนะว่า ต้องมีสักวันแหละที่อีหลาผู้นี้ได้ไปลองเพลงผู้สลาได้ฟังกันให้เพิ่นได้วิจารณ์เนาะว่าเออเป็นจังนั้นจังซี่เด้ออ่าพี่น้องนี่แหละว้าวว้าวแม่ศิริพรร้องเพลงอาอายด้วยให้ครูสลาฟัง ดีใจจังเลยค่ะใจสอบนเกาะนาคีแฟนคลับมาคอมเมนต์พี่น้องโอ้ยเยอะแยะมากมาย อยากให้พี่นางไปหาน้องอายมาร้องเพลงด้วยกันจังอ่า อยากให้ครูสลาฟังเสียงน้องอายจัง เยอะแยะมากมาย ร้องได้ทุกเพลงไม่มีใครมาเทียบได้ค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง
ค่ะก็คือ
เยอะแฟนคลับลุ้น
เยอะ มากๆ
อืมลุ้นในที่ว่าอยากจะให้อาอายสุนพรมาพบกับอ่าคุณแม่อ่
คุณแม่นางคุณแม่สิริพรอำไพพงษ์
อืม
พี่น้องก็คือจังหวะเนาะเพิ่นก็เป็นนักร้องแบบ
แมนค่ะ
พูนดังแต่สมัยก่อนพู้นเนาะสมัยนี้ก็ยังดัง
สมัยนี้ก็ยังดังอยู่
เสียงก็ยังเป็นเอกลักษณ์คือเก่าแล้วเลือกที่จะเอาเพลงอาอายนี่ คือจังหวะนั่นแหละก่อนลำมีเป็นพันน่ะเพิ่นคือสิฟังดูอยู่เดะจนว่าจำได้จนว่าแบบมาร้องสดให้ระดับนี้ฟังโอ้สิว่า
ค่ะ อืม แต่ก็แต่ก็อาจารย์บีเพิ่นก็แต่งแบบว่าเหมือนกับมีจุดสนใจมีจุดที่แบบว่าเออฟังเท่านี้แล้วต้องฟังซ้ำต้องแบบนำมาร้องได้เนี่ยคือแบบคนแต่งเพลงก็คือสุดยอดมากอาจารย์บิ๊กภูมิดินทร์
แม่นค่ะ
และตอนนี้คือแต่งเพลงรู้สึกว่าแต่งออกมาเรื่อยๆอยู่นะแบบให้ศิลปินเนาะศิลปินแต่ละคนมาจ้างมานั่นมานี่นี่แหละก็ต้องรอชม
เยอะ
ดูซิงเกิลต่อไปอาสุนพรคิดว่าน่าจะอาจารย์บิ๊กนี่แหละหรือ
อาจารย์บิ๊ก เพราะว่าเคยออกมาพูดแล้ว
อ๋อ
แต่ว่ายังบ่ทันเปิดโตว่าสิเป็นเพลงอีหยัง
อ๋อแมนแมนแมน
ที่ว่าเออบอสหนูอะเพิ่นเอามาโพสต์ตอนนั้นน่ะคำพ้อย
ค่ะค่ะ
อะไรซื้อเพลงศิลปินในค่ายเนาะผู้ใดสิเอาเพลงในเพลงยายสาเพลงอันของพี่แพรวธิดา
อืม อืม
ไหลลงมาไหลลงมาพอฮอดเพลงอะไอไม่บอกว่าชื่อเพลงอะไร
อ่า
เออเฮาก็ลุ้นกันอยู่ตอนนี้เพราะว่าน่าจะเปิดโตพุ่นแหละเปิดฤดูกาลบ่
ใช่ก็ลองรอลุ้นแฟนคลับแต่ละคนก็รอ
ค่ะ
support รอเชียร์รอปั่นยอดวิวเหมือนเดิมแหละพี่น้องขารับรองว่าทางค่ายเป็นหนึ่งเนาะคือแบบน่าจะไม่ทำให้เราผิดหวังหรอกในเรื่องราวที่แบบเอ้ย
ค่ะ
เอ็ม วี บ้างแหละการร้องการอ่าอย่างก็คือเขาห้องอัดเขาห้อง
เข้าห้องอาร์ต
เออ
ในการแสดงต่างๆของน้องอายเฮาก็ท่ารอต่อไป
ค่ะ
รอชมในเพลงที่สามของน้อง
ค่ะ
น้องมีสองเพลงแล้วเนาะเพลงแรก หลานยางามบอเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีแล้วก็เพลงที่สามที่แต่งน่าจะแต่งแล้ว
ร้านยางามบอ ใช่ค่ะ อืมแต่ยังไม่บอกเรายังไม่บอกแฟนคลับเนาะก็คือเซอร์ไพรส์นั่นแหละค่ะสำหรับวันนี้เนาะก็มีข่าวข่าวเรื่องราวที่แบบว่าโอ้โหน่ารักมากเราเห็นก็ใจฟูไปตามๆกันแหละสำหรับที่อ่ามีศิลปินระดับโอ้โหแถวหน้าเมืองไทยเลยก็ว่าได้เนาะนี่ค่ะมาร้องเพลงของอีลาของแม่ๆทุกคนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวไปเจอกับเขาอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ
แต่ยัง ยังไม่บอก ค่ะ ค่ะ แมนค่ะ